ทำไมถึงต้องยืดอกพกถุงคะทั้งๆที่เหมือนเป็นการยุยงให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรค่ะ
ผู้ชายทุกคนเนี่ยค่ะ มีพื้นฐานเรื่องอย่างว่า
ทำไมผู้ชายถึงเลือดกำเดาไหลเวลาเห็นผู้หญิงที่เซ็กซี่อะครับ
ผู้หญิงถูกทำร้ายทางเพศเนี่ยควรจะต่อสู้อย่างไรเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ตรงนั้นคือจุดอ่อนที่สุดของผู้ชาย เอามือบีบ
ควรใช้อะไรทำความสะอาดเพศอวัยวะเพศชาย แล้วก็ทำยังไงถึงจะดีที่สุดครับ
ขอบคุณครับ
ผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบทอมอย่างจริงใจหรือเปล่า
ที่เป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ หรือจะเป็นผู้ชายผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยก็ล้วนมีปัญหาหมด
เขาชอบให้หนูแบบว่าใช้แบบทำให้เขามีอารมณ์อะค่ะ คือเขาจะไม่มีการแบบว่าเล้าโลมให้เรามีอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเวลามีเพศสัมพันธ์กับเขาแล้วเราจะเจ็บอะค่ะ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องราว ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณหมอพรรณพิมลและกับผมสุทธิพงษ์เช่นเคยนะครับในรายการชูรักชูรสทางช่อง 3 ทุกคืนวันพฤหัสบดีครับ ทุกวันนี้ต้องยอมรับกันนะครับหมอต้อว่าคนไทยเราเนี่ยมีความเครียดเพิ่มมากขึ้นเหลือเกิน ทั้งเรื่องของพิษเศรษฐกิจและการเมืองอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อย่าทำให้เรื่องเหล่านี้ไปวุ่นวายกับท่านซะจนการมุ้งฝ่อนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่
ไม่งั้นจะยุ่งกันใหญ่นะคะ ถ้าเมื่อไหร่สนามรักกลายเป็นสนามอารมณ์ เกิดปะทุขึ้นมาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นสงครามของความรักไปค่ะ
โอ้โห มีกุญซือที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเนี่ยนะครับชูรักชูรสเนี่ยท่านหนึ่งเขาแนะนำให้ผมท่องคาถา
คาถาอะไรคะ
สี่นอหนูเพื่อรับมือกับภรรยาที่มีอารมณ์จู้จี้ขี้บ่น เขาบอกว่าชายใดที่เจอกับภรรยาขี้งอนขี้บ่นจู้จี้
ค่ะ
สี่นอนี้รับมือกับเธอได้
นออะไรบ้างคะ
นั่ง นิ่ง นอน นาบ ไม่นอใดก็นอหนึ่งนะฮะ จะพิชิตเธออย่างอยู่หมัดเลย รับรองสบายหายเครียด
ค่ะ ได้ฟังคาถาของผู้ใหญ่กันไปแล้วนะคะ
ครับ
เราก็มีคาถาสำหรับวัยรุ่นมีกุนซือของวัยรุ่นเหมือนกัน ก็คุณหมอพันศักดิ์ของเรานั่นเองค่ะ ไปชมกันเลยนะคะไขปัญหาลับวัยรุ่นค่ะ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์นะครับ ครั้งนี้พาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ เพื่อจะดูน้องๆครับนักเรียนนะครับโรงเรียนสาธิตของเราเนี่ยนะครับว่าเขาจะสาธิตอะไรคำถามให้เราบ้างนะครับ น้องคนไหนจะสาธิตเป็นคนแรกดีครับ
จะถามว่าทำไมถึงต้องยืดอกพกถุงคะทั้งๆที่เหมือนเป็นการยุยงให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรค่ะ
โอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากอย่าเพิ่งลงครับถ้าถามความเห็นผู้ถามก่อนคิดว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์
คิดว่ามีข้อเสียค่ะ
คิดว่ามีข้อเสียครับข้อเสียคือครับ
ก็คือเหมือนเป็นการยุยงให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์นะคะ
มันก็น่าจะเท่าเดิมครับ เพราะยังไงคือมีสื่ออยู่แล้วแล้วก็อาจโดนเพื่อนชักจูงด้วย
น่าจะทำให้มีเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใช่ไหมคะ อาจแบบคนที่เขามีเพศสัมพันธ์อาจจะแบบคิดว่าไม่ปลอดภัยอาจจะทำให้ท้องได้อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่มีดีกว่า
เพราะถ้าเกิดว่ามีเนี่ยแหมสบายเลยที่ตั้งใจจะมีแน่นอน
ค่ะ
คุณเห็นไหมครับว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งนะครับมันกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาการยังไม่มีคำตอบที่แท้จริงถูกต้องไหมครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดคนนั้นเนี่ยกำลังตั้งใจที่จะมีกิจกรรมเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ว่ากลัวว่าถ้ามีแล้วมันจะติดโรคนั้นโรคนี้ถ้าเกิดเราใช้ ก็จะยิ่งทำให้ที่เขาไม่อยากทำทำขึ้นมาทันทีเลยถูกต้องไหมครับ ในขณะเดียวกันคนที่ให้เขาอาจจะมองดูว่า เดี๋ยวนี้ส่วนที่มีเนี่ยมันมีกันเยอะอยู่แล้วถ้าเกิดว่าให้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้น มันก็จะน่าจะดีในแง่ความปลอดภัยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเหตุผลแต่ละฝ่ายก็ดีทั้งสองฝ่ายน้องๆว่าจริงไหมครับ การที่จะไปมีความสัมพันธ์กับใครโดยการโดนชักจูงยุยงส่งเสริมจากสื่อต่างๆไม่ว่าสื่ออะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่ควรจะทำอยู่แล้วจริงไหมครับที่เขารณรงค์ก็เพราะว่าพวกเราทำอะไรซึ่งทำให้มันอันตรายจนเขาต้องรณรงค์ถูกต้องไหมครับอ่ะคนที่สองครับ
ผู้ชายทุกคนเนี่ยค่ะมีพื้นฐานเรื่องอย่างว่าหรือเปล่าคะเพราะว่าเห็นบางคนค่ะเขาแบบดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขายังมีครอบครัวได้อะค่ะ
ผู้ชายเกิดมาธรรมชาติสร้างขึ้นมาคือมีหน้าที่นะครับยิงสเปิร์ม ส่งไปผสมกับไข่เพื่อให้เกิดการปฏิสนธิถูกต้องไหมครับเพราะถ้าผู้ชายสมองไม่คิดจะยิงสเปิร์มจะมีพวกเรานั่งอย่างนี้ไหม มีไหมครับมีผู้หญิงไปข่มขืนผู้ชายคุณมายิงสเปิร์มหน่อยไม่มี เพราะฉะนั้นผู้ชายไม่ว่าเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยพอมี โอกาสที่จะมีเรื่องพวกนั้นไม่ว่าถึงเวลาแต่งงานแล้วหรือเป็นโอกาสอื่นๆที่จะเปิด เขาก็ปฏิบัติการได้ครับเป็นไปตามธรรมชาติของการเจริญพันธุ์ครับคนต่อไปครับ
ทำไมผู้ชายถึงเลือดกำเดาไหลเวลาเห็นผู้หญิงที่เซ็กซี่อะครับ
คือเวลาที่ผู้ชายเกิดอารมณ์เพศนั้น จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเวลามีสิ่งเร้าอารมณ์มากระตุ้นเขาเนี่ยนะครับสมมติมีสิ่งเร้าอารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถูกไหม จะมากระทบเข้าตาหูจมูกลิ้นผิวหนัง ตัวที่จะทำให้เขาตอบรับสมองได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนเพศชาย ถ้าฮอร์โมนเพศชายเยอะสูงมากเวลาหนุ่มๆอะไรมาปุ๊บตอบรับสมองปั๊บมันตอบรับสมองไงมันก็ต่อมตั้งแต่ ต่อมในสมองซึ่งเรียกว่าไฮโปทาลามัสมันจะส่งสัญญาณไปที่อวัยวะของเขาอวัยวะของเขาจะมีเลือดคั่งหมายความว่าเลือดมันจะขยายขึ้นนึกออกไหมครับเส้นเลือดที่หดก็ขยายขึ้น พอเส้นเลือดขยายขึ้นแล้วอวัยวะเขาจะปฏิบัติการได้ขณะเดียวกันต่อมต่างๆซึ่งจะทำหน้าที่หล่อลื่นก็จะสร้างผลิตน้ำต่างๆออกมางั้นช่วงนั้นอะไรเกิดขึ้นหัวใจจะเต้นแรงปุ่ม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  ความดันโลหิตเป็นไงก็ขึ้นจุดๆๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเส้นเลือดในจมูกเป็นไงครับ มันเปราะมันก็ออกได้ไหมครับออกได้แต่ไม่ทุกคนนะครับเฉพาะกรณีเท่านั้นเองอธิบายให้ฟังได้แค่นี้เพราะนานๆจะเจอสักคนหนึ่งนะ คนต่อไปสิครับ
เกิดว่าผู้หญิงถูกทำร้ายทางเพศเนี่ยควรจะต่อสู้อย่างไรเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอะค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือน้องต้องท่องในสมองไว้นิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ตกวิตก ผู้ชายทุกคนไว้ใจไม่ได้อย่าอยู่กัน2 ต่อ 2เด็ดขาดไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครยกเว้นพ่อของเราไงๆก็ยกให้สักคนหนึ่งเนาะ ไอพ่อเร็วๆงั้นคงไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะโอเคยกไว้ให้สักคนนั้นต้องระวังครับเพราะว่าบางครั้งบางคราเราอาจจะทำลักษณะบางอย่างไปใส่เสื้อผ้าชะเวิบชวาไปโดยไม่รู้ตัวหรือเขาเพิ่งไปดูหนังละครซึ่งมันมีบท love scene มาแล้วไม่รู้จะหาทางออกยังไงเราโผล่เข้ามาพอดีนั้นหลักการก็คืออันดับแรกคือตั้งสติครับอันดับที่สองถ้าจะดีกว่านั้นก็คือนะครับ รอตอนเขาเผลอก็ต้องทำแบบว่าคนเนี่ยมันชอบดูหนังดูละครมันก็ต้องอยากจูบแก้มจูบอะไรพยายามหลอกล่อให้แกจูบปากให้ได้แต่เดี๋ยวนี้พวกนั้นก็เริ่มรู้แล้วนะครับ จูบปากแล้วจะเกิดขึ้น มันจะมาเอาลิ้นมาม้วนไปม้วนมากัดให้ขาดเลยนะครับไม่ต้องเมตนาปราณี นะครับกัดให้ขาดแรงสุดชีวิตนะครับนั่นอันดับที่สอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่กัดให้ขาดคุณไม่รู้จักรักตัวเองจริงไหมครับท่องสติไปสองอันแล้วนะ อันที่สามนะครับ ระหว่างที่แกกำลังลุกลี้ลุกลนจะข่มขืนเนอะไหมคุณจะพยายามต่อสู้ ถ้าคุณพยายามจะต่อสู้แกยิ่งเป็นไง เขาก็จะยิ่งมีแรงมากขึ้นที่จะทำจริงไหมครับถ้าเราทำเฉยๆอาจจะบอกว่า นี่รู้เปล่า ฉันเป็นเอดส์อยู่ จะชะงักไปพักไหมครับ ชะงักไปพักไหมครับ ไงๆก็ชะงักครับนี่บอกไว้เลยวิธีการระหว่างไม่แน่ใจทำยังไงไหมครับนี่ครับกระแทกเข้าไปตรงกลางนะแรงสุดชีวิตเท่าที่จะแรงได้เพราะว่าชีวิตคุณขึ้นอยู่กับเข่าคุณเลยนะ นะ ยังทริคยังไม่จบสอนแล้วต้องสอนกันให้เต็มที่ เหมือนตะกี้เนี่ยตะกี้บอกตอนต้นเอามือจับของเขาเนี่ยเขาอยากให้จับไหม อยากไหมครับอยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องไม่ทำอันดับแรกน้องบอกว่าโอ้โหอาจารย์สอนแบบนี้หนูรับไม่ได้เอาแบบที่สอง ทำไงครับเอามือจับจับจับแล้วพยายามจับที่เขาเรียกว่าเป็นไข่นะไหม รู้จักนะครับ เขายิ่งอยากให้จับไหมครับ อยากแต่รู้ไหมครับตรงนั้นคือจุดอ่อนที่สุดของผู้ชายเอามือบีบ เพราะฉะนั้นพวกคุณจำได้แล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านก็จำได้นะครับผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ นะครับเพราะนั้นเห็นไหมครับวิธีการเอาตัวรอดมีแต่เพียงแต่ตอนนั้นตั้งสติไม่อยู่นะครับหมดสติสตังไปเพราะฉะนั้นตั้งสติไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนก็ได้ที่บ้านมาทำ1 2 3 4นะฮะ เพราะว่าคนที่จะทำคือคนใกล้ชิดกับคุณมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นแฟนคุณหรือใครถ้าคุณยังไม่พร้อมไม่จำเป็นต้องมีกับเขาคนต่อไปครับ
อยากจะทราบว่าควรใช้อะไรทำความสะอาดเพศอวัยวะเพศชายแล้วก็ทำยังไงถึงจะดีที่สุดครับ
ขอบคุณครับ ฉะนั้นอันดับแรกที่ดีที่สุดจำไว้ครับน้ำสะอาดดีที่สุดไม่มีอะไรดีกว่าน้ำสะอาดนะครับถ้าเกิดว่าหนังหุ้มปลายได้รับการขลิบไปแล้วก็แล้วไป ถ้าไม่ได้รับการขลิบหนังหุ้มปลายเราต้องเปิดหนังหุ้มปลายออกมาและเอาน้ำล้างคราบไคลที่มันอยู่ใต้หนังหุ้มปลายให้หมดนะครับหลังจากนั้นแล้วคุณจะใช้สบู่บ้างสบู่หอมหรือว่าถ้าเกิดพี่สาวมีที่ล้างเฉพาะจุดซ่อนเร้นก็ลองล้างได้นะครับไม่ห้ามผู้ชายก็ใช้ได้ถ้าวันหนึ่งอาบน้ำได้2 ครั้งก็ยิ่งดีถ้าไม่อย่างนั้นนะครับอีตอนปัสสาวะเนี่ยปัสสาวะเสร็จแล้วให้ปัสสาวะออกให้หมดก่อนนะครับก่อนจะปิดเข้าที่มันจะได้ไม่แฉะอยู่ในกางเกงในนะครับเป็นอันว่าจบพิธีกรรม ไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ค่ำคืนนี้ครับคงหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับสัปดาห์นี้หวังว่าทุกท่านคงจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ
กว่าคู่รักจะถึงฝั่งฝัน คงปฏิเสธไม่ได้ว่า เวลาในการเล้าโลมและการมีเซ็กส์นั้นสำคัญแค่ไหน คนส่วนใหญ่เขาใช้เวลากับกิจกรรมนี้นานเท่าไหร่กันนะครับ จากผลสำรวจ Durex Sexual Wellbeing Global Survey พบว่า นักรักไทยใช้เวลาเล้าโลมและการมีเซ็กส์ 29 นาที น้อยกว่าอัตราเฉลี่ยทั่วโลก ซึ่งอยู่ที่ 36 นาที แต่เราก็ยังมากกว่าฮ่องกงที่มีค่าเฉลี่ยเพียง 27 นาที ถึงตอนนี้คุณคิดว่าคุณและคู่รักใช้เวลากับกิจกรรมนี้เร็วหรือนานเกินไป ผมว่ารักสุขสมชีวิตสดใส คุณและคู่ของคุณมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว จริงไหมล่ะครับ
คือจะชอบขึ้นขี่ตุ๊กตาหรือหมอนแล้วก็ทำท่าเกร็ง
มันเรียกว่าเป็นความสุขเหมือนเด็กดูดนิ้วนะคะเหมือนติดของอะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะคะซึ่งเป็นวัยที่เขาสามารถที่จะเป็นได้นะคะเป็นได้จนถึงอายุประมาณ 4-5 ขวบเลยนะคะ
อย่างนั้นเลยนะ
ใช่
ชูรักชูรักชูรัก ชูรักชูรักชูรัก
ท่านผู้ชมครับความรักเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะครับชีวิตคู่ก็ต้องอยู่ด้วยความเข้าใจนะครับใครก็ตามที่ take course นะฮะวิชาความรักมานานแต่ยังติดรอนะฮะด้านวิชาความสัมพันธ์และยังสอบตกวิชาหัวใจโอ้โหอย่างนี้ต้องรีบแก้ไขกับการมาติวเข้มนะฮะกับติวเตอร์พิเศษของเรานะครับเป็นจิตแพทย์จากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์นะฮะคุณหมอวิมลรัตน์วันเพ็ญสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ และจดหมายทุกฉบับและทุกคำถามที่ได้รับการออกอากาศนะครับจะได้รับนี่ครับแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสมเป็นอภินันทนาการจากชูรักชูรสครับ
ค่ะนะคะฉบับนี้ไม่ต้องติดรอค่ะ
ไม่ต้องติดรอ
มีคำตอบเลยนะคะเป็นเรื่องของรักของเพศทางเลือกเชื่อได้หรือเปล่านะคะเล่ามาว่าตอนนี้อายุ
ลุยเลยนี่
22 ปี
ครับ
เป็นทอมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำสิ่งดีๆเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าว่าจะทำอย่างไรคือตอนที่ยังเด็กก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะคะแต่กลัวตอนแก่คงจะเหงามากรู้ว่าตัวเองยังไงก็ไม่กลับตัวกลับใจอีกแล้วนะคะ
ยังไงก็เป็นทอมชัวร์
เป็นทอมอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่ชอบไม่อยากคบผู้ชายส่วนเรื่องความรักก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบทอมอย่างจริงใจหรือเปล่านะคะเคยเห็นผู้หญิงส่วนใหญ่ที่มาติดพันกับทอมเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวบ้างมีปัญหามาจากผู้ชายบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาเรื่องแรกก่อนค่ะว่าชักเริ่มคิดถึงตอนแก่แล้วค่ะว่าชีวิตจะเป็นยังไงมีข้อแนะนำ
ครับ ตอนนี้ อายุเท่าไหร่นะฮะ
ไหมคะ 22เท่านั้นเองค่ะคุณฮาร์ท
โถ
อือฮึ
ค่ะ
ก็ยังเป็นเด็กอยู่
คืออันนี้มันก็เป็นเรื่องของการรับรู้ของเขาอะนะคะว่าบางทีอาจจะเคยเห็นหลายๆคนแล้วพบว่ามีปัญหานะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเราลองสังเกตหลายๆคู่จริงๆนะคะที่เป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะหรือจะเป็นผู้ชายผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยก็ล้วนมีปัญหาหมด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเพศไหนโอ้ครับ
นะคะที่จริงมีหมดใช่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะสนใจในประเด็นของเขาทำให้อาจจะมองเห็นคู่ที่มีลักษณะที่มีปัญหาเนี่ยมากนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันมีได้หมดมันอยู่ที่เราต่างหากว่าเราเนี่ยจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะจะมีการที่จะปรับตัวเข้าหาคู่ของเรายังไงมากกว่านะคะถ้าเราทำตัวเราให้มีคุณค่า
อืม
ครับ
นะคะทำตัวเราให้มั่นคงนะคะแล้วก็รู้จักปรับความเข้าใจกับคู่ของเราเนี่ยยังไงความที่จะอยู่รอดของชีวิต
ครับ
ค่ะ
คู่เนี่ยมันต้องมีได้อยู่แล้ว
โอ้
ค่ะ
อย่างหญิงรักชายชายรักหญิงซึ่งถือว่าเป็นความรักที่เป็นส่วนใหญ่ของสังคมก็ยังมีเลิกรากันได้
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ยังมีปัญหามากมายเลยนะคะมันอยู่ที่การปรับตัวดีกว่า
โอ้ครับอย่าว่าแต่ทอมกับทอม โอเค
ค่ะ
นะคะอืม
เข้าใจแล้วครับ
ก็มีโอกาสเยอะที่เราจะเจอบ่อยๆว่าฝ่ายหญิงที่เป็นดี้บางทีพอไปถึงช่วงวัยหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนใจไปใช้ชีวิตปกติคือไปแต่งงานไปอะไร
ค่ะ
กับเพศตรง
ซะเยอะ
ค่ะ
ข้าม
มีโอกาสที่จะอยู่ตัวคนเดียว
ค่ะ
จนอายุมากขึ้นอันนี้คุณหมอมองไงคะเรื่องการต้องอยู่ตัวคนเดียวการไม่มีคู่ในวันหนึ่งที่เรา
อืม <chuckles>
อืม
สูงอายุแล้วเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ คือเรื่องของความรักมันคงจะไม่ใช่ประเด็นเดียวของชีวิตนะคะเพียงแต่ว่าประเด็นเรื่องความรักเนี่ยคนทุกคนสนใจมาก
อืม ครับ
อืม
นะคะดังนั้นเขาก็เลยคิดว่าการที่ไม่มีคู่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเหงาอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะแต่อย่าง
อืม ครับ
ค่ะ
ที่เรียนตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าเขาทำตัวเราให้มีค่า
อือฮึ
นะคะทำตัวเองให้มีค่าทำทุกอย่างของทุกวันให้ดีที่สุด
อืม
นะคะอนาคตเนี่ยย่อมมีเพื่อนร่วมทาง
อืม
นะคะอย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราทำงานให้ดีนะคะเราก็มีเพื่อนร่วมงานนะคะอย่างเวลาว่างของเรานะคะถ้าเราไปช่วยเหลือสังคมมันก็จะมีเพื่อนที่ช่วยเหลือสังคมมีรุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่รวมกันยังไงมันไม่เหงามันอยู่ที่เราใช้ชีวิตมากกว่า
ค่ะ อือฮึ อ
อืม
นะคะเพียงแต่เราเหงาว่าเหงาคู่
า
อืม
แต่จริงๆแล้วเราอาจจะมีเพื่อนอีกเป็นกลุ่มเลยถ้าเราให้
ครับ
ค่ะ
ความสำคัญตรงนั้นเนี่ยไม่เหงาหรอกค่ะ
อา
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีมุมมองกับชีวิต
ใช่
ของตัวเองอย่างไร
ครับ
ใช่เพราะว่าใช
จะใช้ชีวิตของเราอย่างไรนะคะ
่ค่ะเพราะว่าเราปรับความเป็นจริงของชีวิตไม่ได้ใช่ไหมคะอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วก็อยากจะเหมือนกับคนอื่นอยู่เหมือนกันแต่ว่าเรารู้ตัวเราว่าเป็นยังไงความ
ครับ เออ
ค่ะ
จริงเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าเราเปลี่ยนมุมมองของการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อันนี้ขึ้นอยู่กับเราล้วนๆเลย
ครับ นะฮะ
อือฮึ
ฉบับต่อไปครับคุณแม่ที่หวั่นใจในพฤติกรรมแปลกๆของลูกสาวนะฮะเล่ามาว่าลูกสาวนะครับอายุแค่ขวบครึ่ง
อืม
มีพฤติกรรมที่ไม่ปกติคือจะชอบขึ้นขี่ตุ๊กตาหรือหมอนแล้วก็ทำท่าเกร็งตัวนะฮะแล้วก็ขย่มบนตุ๊กตาหรือหมอนเนี่ยเหมือนผู้ใหญ่กำลังมีเพศสัมพันธ์
อืม
นะฮะดิฉันซึ่งเป็นแม่เนี่ยนะครับวิตกกับอาการของลูกคนนี้มากเพราะเวลาห้ามไม่ให้ลูกทำเนี่ยลูกก็จะหงุดหงิดงอแงเสร็จแล้วก็เรียกหานมกับผ้าขนหนูพอดูดนมได้สักพักก็จะเริ่มกลับมาขย่มตุ๊กตาขย่มหมอนอีก
อืม
เป็นอย่างนี้ทุกคืนดิฉันคอยห้ามอยู่ตลอดจนเขาง่วงแล้วก็หลับไปเองลูกดิฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่าคะมีทางรักษาให้หายไหมนะฮะจะปรึกษาใครก็ไม่ได้ไม่รู้จะรักษาลูกยังไงหนักใจมาก
อืมค่ะ
ครับลูกสาววัยขวบครึ่ง
ปัญ ขวบครึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปัญหานี้จริงๆเจอได้บ่อยนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ในคลินิกนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือเรียกว่าเจอได้เรื่อยๆนะคะคือก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าอยากให้คุณแม่นี่สบายใจนิดหนึ่งนะคะว่าสิ่งที่คุณแม่กังวลเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของว่าเอ๊ะลูกฉันเป็นผู้ใหญ่มีอารมณ์ความรู้สึกอย่างที่ผู้ใหญ่มีหรือเปล่า
อืม
อ่
นะคะ
อืม
า
แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของเด็กที่ทำอย่างนี้เนี่ย มันเรียกว่าเป็นความสุขเหมือนเด็กดูดนิ้ว นะคะเหมือนติดของอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นวัยที่เขาสามารถที่จะเป็นได้นะคะเป็นได้จนถึงอายุประมาณ
ครับ
4-5 ขวบเลยนะคะ
อย่างนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้มีความรู้สึกทางเพศเลยนะฮะ
ใช่ค่ะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งทำอะไรเพลินๆเหมือนเขี่ยมุมหมอนดูดนิ้วกอดตุ๊กตา
อ๋อ อ๋อ อ่า อ่าคง
ติดๆของเขาเนี่ยค่ะเป็นความรู้สึกอย่างนั้นทีนี้พูดถึงเรื่องของการแก้นะคะคุณแม่หลายคนคงจะห่วงเรื่องตรง
ครับ อ่า
ค่ะ
นี้
ครับ
ใช่นี่คุณ
นะคะ
แก้ได้ไหมครับ
แม่ก็พยายามมาพอสมควรนะคะ
ใช่ค่ะใช่คือมันเด็กเด็กเราต้องนึกถึงเด็กดูดมือเนี่ยดูดตอนเบื่อๆเหงาๆ
อืม อ่า
กับเพลินๆใช่ค่ะ
เพลินๆไม่มีอะไรทำใช่ไหมคะเหมือนกันค่ะกับเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะคะคือไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วตรงเนี้ยพอทำแล้วมันก็รู้สึกเพลินรู้สึกสนุกก็เลยทำนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะแก้เนี่ยข้อที่1คือจะต้องให้เด็กเนี่ยเลิกสนใจตรงนั้นโดยการที่เราก็ไม่ไปสนใจคือบางทีคุณแม่จะคุ้นกับการที่พอเห็นเด็กทำปุ๊บก็ลงไป
อ๋อ อ๋อ
อย่านะหยุดนะ
อืม
เด็กก็จะยิ่งพอทุกวันก็จะเห็นก็จะแบบเอ๊ะวันนี้แม่จะมาว่าหรือเปล่ามาห้ามหรือเปล่าก็ยิ่งต่างคนต่างสนใจกับพฤติกรรมนี้เด็กก็
อือฮึ
อ๋อ
ค่ะ
จะยิ่งทำนะคะคือจะต้องพยายามไม่พูดถึงพฤติกรรมนี้แ
อืม
อืม
ต่ใช้วิธีการเบนความสนใจ
อ๋อ
นะคะโดยการอย่างเช่นต้องดูว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะวุ่นกับเรื่องงานบ้านวุ่นกับเรื่องงานยังไม่
ครับ
อือฮึ
เสร็จหรือเปล่าแล้วลูกก็อยู่คนเดียวไม่รู้จะทำอะไรนะคะ
ครับ
ค่ะ
หรือเราพยายามลงไปเล่นแล้วแต่ปรากฏว่ากิจกรรมนั้นลูกอาจจะไม่ชอบก็ได้
อ๋อ
นะคะอาจจะต้องหาอะไรบางอย่างที่มันเพลินสนุกเพื่อที่จะดึงตรงนั้นมา
ครับ อา
นะคะแล้วก็ต้องให้คุณแม่สบายใจด้วยนะคะว่าพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยเมื่อเลยวัยสักประมาณ
ครับ
4-5 ขวบขึ้นไปเนี่ยเด็กมักจะได้หายเอง
อืม
นะคะ
ครับ
อืมอือฮึ
ใช้เบนความสนใจและพยายามอย่าไปต่อว่ากับตรงจุดนั้นนะคะเด็กจะได้ลืมๆแล้วไปทำกิจกรรมอย่างอื่น
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
นะฮะ
เรายังมีสายนะคะจากทางบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันที่สายของคุณตานะคะคุณตาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคืออยากสอบถามว่าคืออาการของแฟนนะคะอยู่กันมา10 กว่าปีแล้ว
ครับ
แบบเขาชอบให้หนูแบบว่าใช้แบบทำให้เขามีอารมณ์อะค่ะ
อืม อือฮึ
คือเขาจะไม่มีการแบบว่าเล้าโลมให้เรามีอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราเวลามีเพศสัมพันธ์กับเขาแล้วเราจะเจ็บอะค่ะ
ได้เคยบอกกับ สามีไหมคะถึงประเด็นตรงนี้ว่าเราก็ต้องการที่จะให้เขามาช่วยเราสักนิดหนึ่งก่อนน่ะค่ะ
เออ
อืม
ก็เพิ่งจะเริ่มบอกเขาได้ไม่กี่อาทิตย์อะค่ะ
อ๋อแล้วเขาทำไหมครับ
เขาก็ บางครั้งอะค่ะ
แล้วพอคุณตาได้บอกกับเขาแล้วเนี่ยแล้วพอเขาได้ช่วย เราสักนิดหนึ่งก่อนให้เราเริ่มรู้สึกดีเนี่ยคุณตายังเจ็บอยู่ไหมคะ
ตอนแรกๆก็จะเจ็บนิดนึงพอนั่นไปก็จะไม่เจ็บค่ะ
อือฮึ อืม
อืมค่ะ คือตรงนี้มันคงจะต้องเป็นเรื่องของการที่คงต้องสื่อสารกันด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เรื่องของความคิดของผู้ชายผู้หญิงเนี่ยบางทีผู้ชายก็จะไม่ทราบว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไงนะคะคือสำหรับผู้ชายบางท่านนี่คืออาจจะไม่ได้อ่านหนังสือหรือไม่ได้ถามนะคะก็เข้าใจว่าคงจะคิดแบบเดียวกัน
อืม อา
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
เรื่องของการสื่อสารนี่คงจะต้องบอกนะคะแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมทางเพศเนี่ยสามารถที่จะคุยกันได้นะคะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นคู่กันเนี่ยจะให้ เรียกว่า happy ทั้งคู่เนี่ยคงจะต้องคุยกันว่าใครชอบอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
อืม
ตรงไหนเป็นจุดที่เรียกว่าทำให้ทั้งคู่เนี่ย happy ทั้งคู่เนี่ยคงจะต้องคุยกันได้
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะคุยกันอย่างดีๆนะคะคุยกันอย่างเรียกว่าช่วยตรงนี้อย่างนั้นไม่ใช่แบบว่าพูดในลักษณะที่แบบว่าดูถูกหน่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอ
คุณตา ขอบคุณนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอวิมลรัตน์เป็นอย่างสูงนะครับที่มาร่วมกันติวรักเต็มร้อยให้กับเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการนี่ครับมอบกระเช้านะฮะแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสมนะครับให้กับคุณหมอวิมลรัตน์ด้วยครับ ปิดท้ายรายการวันนี้นะครับด้วยข้อคิดชีวิตนะฮะเป็นภาษาอังกฤษเขาบอก the most valuable gift you can give your family is a good example.
ของขวัญที่มีค่ามากที่สุดที่คุณสามารถให้แก่ครอบครัวของคุณได้ ก็คือการเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ
โอ้นะฮะของขวัญมีค่าที่สุดเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะให้ลูกหลานไว้
นะคะ
นำทำเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
นะฮะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้านะครับวันนี้ชูรักชูรสหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิด